โอ้โห เสียงต้อนรับในการเดินทาง มึงนี่นะ เห่ากูตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเลยเหรอฮะ อยู่กันมาหลายปีจำไม่ได้ไง นี่รถเรา วันนี้เดี๋ยวเอาน้อง ดาวนี่ไปวิ่งนะฮะ ข้างหลังนี่ก็คือน้องดาริงผมเอง โอเค เตรียมของกันก่อนดีกว่า โอเค เรียบร้อย สัมภาระ อุปกรณ์ ยังไม่ทันได้เริ่มเดินทางเลยนะฮะ น้ำมันก็หมดแล้ว โอ้โห ยุคนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผม โซฮอลเก้าห้าเต็มถังครับ ดูกันดีกว่าว่าน้ำมันวันนี้เติมไปเท่าไหร่ สี่จุดหก ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เก้าห้าโซฮอลเติมแบบคนรวย สวัสดีครับ Motocamp กลับมาอีกแล้วนะครับผมเนาะกลับมาครั้งนี้ก็ห่างหายกันไปนานนู้นนะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเดือนธันวานะมันหายไปแบบหลายเดือนนะก็ช่วงโควิดแล้วก็ช่วงพักการเดินทางเลยนะกลับมาครั้งนี้นะครับเราก็มาเดินทางกันที่จะไปสระบุรีนะเรามีแผนเป้าหมายไว้อยู่ประมาณสัก สองสาม ที่อะที่ผม mark ไว้แล้วนะก็ฝากติดตามการเดินทางครั้งนี้ด้วยครับผมแล้วก็เป็นการเดินทางแบบ one day trip นะทุกคนสามารถลอกเลียนแบบได้หมดเลยนะครับไป ก็สำหรับการเดินทางครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สนับสนุนนะฮะยางดันลอปมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นสกูตเตอร์สมาร์ทสองที่เขาผลิตใหม่มาออกแบบเพื่อตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆให้มันดีมากขึ้นนะฮะซึ่งเขาการันตีเรื่องความนุ่มแล้วก็หายางไม่ลื่นนะฮะซึ่งผมอ่ะได้ลองใช้มาตั้งแต่ตอนนู้นและจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งไปประมาณ สี่พัน โลและที่วิ่งไปทำงานทุกวันก็รู้สึกว่าโอเคตอบโจทย์ทุกอย่างเลยฮะมันไม่ลื่นเลยนะเจอฝนก็วิ่งชิวและการเดินทางครั้งนี้แล้วก็ใส่ยางตัวนี้นะครับเดินทางไปดูกันนะฮะว่าการเดินทางด้วยยางตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเนาะแผนในการเดินทางครั้งแรกของเรานะครับมีเป้าหมายไปที่อุโมงค์รถไฟใต้นะฮะเขาพระพุทธฉายนะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่มาถ่ายรูปสวยนะผมก็อ่ะ หลงเชื่อใจง่ายก็ตามเข้ามานะครับมาดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ เอ้า <laughs> เราถึงแล้วอ่ะแต่เราอยู่บน เหนือไอเนี่ย เอออุโมงค์เนี่ยเราต้องลงไปทางไหนอ่ะ เราต้องไปทางซ้ายใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่เรามาอยู่ข้างล่างเราเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไปนู้น เราจอดตรงไหนก็ได้ใช่ไหม เออ เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว หารูปร่มจอดดีกว่า จอดนี่เลย นี่ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สระบุรีนะครับเราก็มาถึงที่อุโมงค์ด่านใต้ พระพุทธฉายนะครับเป็นอุโมงค์ที่เขามาถ่ายรูปแบบสวยๆกันนะเราก็อยากมาพิสูจน์กันดูนะฮะว่าอุโมงค์ที่นี่มันสวยแค่ไหนนะ เราก็จอดรถข้างๆตรงนี้เลยรถเรา น้องดาวนี่ ส่วนวิธีการลงไปนะฮะเดี๋ยวผมก็จะพาลงนะว่ามันลงยังไงนะต้องมาดูทางลงก่อนนะฮะ ลงมาตรงนี้เลย ต้องระวังลงนะ กลัวลื่นมากเลย โอ้โห เกือบละ ขึ้นมาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่เนาะ ก็ เดินสำรวจไป ทางจากนี้ก็นู่นน่าจะประมาณ สามสี่ร้อยเมตรอยู่อะ ภาวนาตอนเดินไป รถไฟอย่ามานะ <laughs> มานี่คือพุ่งลงข้างทางเลยนะ เนี่ย โอ้ พอเดินเข้ามาใกล้ๆโคตรใหญ่เลย แล้วดูมองไปข้างในมันมืดมากเลยนะ เนี่ย อ๋อเขาเขียนไว้ว่าอุโมงค์พระพุทธฉาย แล้วก็พระพุทธฉายสองมีหนึ่งและสองเหรอสองอุโมงค์ พระพุทธฉายหนึ่ง อันนี้พระพุทธฉายสองนะครับ ดูมืดตึ๊บเลย ถ้าแอบเข้าไปข้างใน เข้าไปตรงนี้แล้วกัน ไม่น่ากลัวพี่นี่ พอเราเดินเข้ามาข้างในเฮ้ย เสียงสะท้อน เสียงสะท้อน <laughs> เอาเป็นว่าอยู่เราอยู่แค่นี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวรถไฟมาตอนไหนมัน วิ่งหนีไม่ทันนะเนาะอยู่ข้างนอกดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะฮะเรามาแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันสักหน่อยแชร์ไว้ว่าเรามาถึงแล้ว เสียงสะท้อน เอาเก้าห้าโซฮอเต็มถังครับ
เก้าห้าเต็มถังนะ
ครับ ก็ถังสองเติมไปนะฮะเต็มถังก็ร้อยแปดสิบบาทนะฮะ แป๊บเดียวนะโอ้โหยุคนี้น้ำมัน เราก็บิดกันเพลินแล้วแหละ เออ เดี๋ยวผมต้อง จอดรถดูไอ้โม่งนะครับมันตึก ไม่มีเนี่ยมันแย่เลย ได้ไอ้โม่งมาแล้วนะฮะเดี๋ยวใส่เลย โอ้โห พลาดแล้ว ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะฮะถ้ำพระโพธิสัตว์แต่ปิดเพราะโควิด ปิดชั่วคราว โอ้ แต่เข้ามาในบรรยากาศที่นี่นะมันรู้สึก ร่มรื่นและเย็นนะแบบสบายแล้ววันนี้มันไม่มีแดดด้วยแบบเหมือนหนาวๆอ่ะน่าจะเป็นที่ช่วง พายุมันเข้าด้วยนะ เออ เนี่ยแหละผมพามา ถ่ายด้านหน้าก็ได้ให้ดูกันว่าปิดยังไง เขาบอกว่าปิดก็คงไม่ได้เข้าอ่ะเนาะเนี่ยครับทางเข้า มาดูป้าย ขออภัยถ้าปิดชั่วคราวเพื่อป้องกันโควิด คือเห็นหน้าทางเข้าก็ เนาะตามนี้แหละ พอมานี้ก็คงไม่ได้เข้านะฮะเดี๋ยวเราไป เป้าหมายต่อไปเลยละกันเนาะ ขับมาตั้งนานแต่แอบเสียดายเล็กน้อยแต่บรรยากาศที่เนี่ย เย็นมากนะครับ สบาย เหมือน จะเหมือนว่าอากาศตอน อืมฤดูหนาวก็ได้นะกับปลายฝนต้นหนาวเนาะมันยังไม่หนาวจัดอะแต่มันเย็น อู้สบายจริงครับขับรถวันนี้แบบสบายมากเลย ที่เห็นอาจจะมีแสงแดดนี่คือไม่ได้ร้อนเลยนะฮะตั้งแต่ขับมา
Lately, I've been singing songs, playing numbers, throwing darts, folding bills and menus into paper hearts, and dancing in the rain. Whoa, this is the real life. I'm feeling so fine. It's gonna be my lucky day when the stars align and clouds have gone away. We're big enough to feel the Milky Way, and we're not afraid. It's my lucky day. Gonna fly around the world.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะฮะ แต่เราไม่ได้ว่าเจ็ดสาวน้อยนะครับ เราจะตรงไปนิดนึงนะครับ มันเป็นชื่อน้ำตกดงพญาเย็นนะฮะ ซึ่งน้ำตกที่เนี่ยผมไม่เคยมาเหมือนกัน ไปดูกันดีครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ โอ้โห ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ น้ำตกดงพญาเย็นนะฮะ นู่นด้านหลังผมนู่น ได้ยินเสียงน้ำตกไหมฮะ ลงไปดูบรรยากาศกันนะฮะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะ ไปสำรวจกันดีกว่า เนี่ยเขาจะเป็นแคร่วางแล้วก็นั่ง ดูมีเล่นน้ำเฮ้ยสวย เฮ้ย น่าพาครอบครัวมานะ นี่ที่ที่เขาก็เล่นน้ำกันกับลูกๆในครอบครัวนะครับ เนี่ยเขาก็นั่งกันอย่างเงี้ยครับ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยนะฮะเขาก็จะไหลมา มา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 ตรงนี้ ต้องติดต่อทางไหนอะครับ
เดี๋ยวนั่งแล้วเดี๋ยวมีน้องมา
อ๋อ
นั่งเลยครับนั่งได้เลยเดี๋ยวเขาเอาเสื่อมาปูให้
อ๋อ
นั่งกับพี่ได้สองร้อย
เขาคิดยังไงครับพี่ เขาคิดยังไงอะครับ
นู่นอ่ะ
อ๋อร้านร้านใช่ร้านนี้ป่ะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไปถามเขาดีกว่า ละถามร้านอาหารนะว่าถ้านั่งตรงนี้เขาคิดยังไงนะ เออตรงนี้มันก็แบบเงียบดี นี่ก็ได้น้ำผึ้งมะนาวมานะ ลองกินดูนะครับ สดชื่น เฮ้ย สดชื่นแล้ว อืม นี่ก็คือเมนูของเรานะฮะส้มตำปูปลาร้า แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อน แล้วก็ข้าวเปล่า มาดูต้มแซ่บนะฮะ นี่โอ้โห น่ากินจังเลยนะครับ
หารูมันอ่ะ
กำลังเดือดเลยดูไฟ อืม ต้มแซ่บกระดูกหมู อืม นี่ส้มตำปูปลาร้านะครับลองดู อืม อร่อยเลย กลมกล่อม คุณไม่ต้องเสีย ค่าเช่าแพค่าเช่าสถานที่นั่งนะแค่สั่งอาหารเขาก็พอแล้วก็ราคาก็ปกติ ทั่วไปไม่ได้แพงกว่าที่อื่นเลย โอ้ น้ำนี่เย็นกำลังดีนะครับ เดี๋ยวผมแช่อันนี้สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวก็เดินทางแล้วครับ เดินทางกลับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเนาะถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะ ไม่จบอยู่ที่ สี่ร้อยห้า กิโลนะฮะ กับเวลาบ่ายสี่โมงครึ่ง กลับมาครั้งนี้ยังไม่ชินนะ เมื่อยอยู่เหมือนกันนะ จอด แวะปั๊มก็บ่อยนะ โอเคครับ เรามาสรุปกันนะฮะ เราเติมน้ำมันถังแรกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังที่สองไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ และถังที่สามที่ผมเติมแต่ผมไม่ถ่ายไว้ก็ ถังนี้ก็เป็น สองร้อย นะฮะ แต่มาถึงบ้านนะฮะ อ่า เกณฑ์น้ำมันมันยังไม่ตกสักขีดเลยนะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปน่าจะ น้ำมันทริปนี้ก็ สามร้อยแปดสิบ บาท อันนี้
เว้ย
อันนี้ เอาหนมไหมลูก เอาหนมไหม
no no no
เอาหนมไหม
no กันแล้ว
นี่ของฝากหนู เอาหนมไหมคะ เอ๊ะ เอาเว้ยป้าซื้อหนมมาฝากลูกไปกินหนมนะ
เก็บรถแล้วเก็บรถก่อน
กินหนมไหม
เก็บรถก่อนค่ะ
กินหนมไหม ไม่ใช่หนมแล้วแหละหนูไม่ใช่หนมหนูจะเอากล้องแล้ว <laughs> อะไรคะ อี